ไป <laughs> โอ้โอ้เสียงโอ้เสียง โอ้เสียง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  เฮ้ยซอมบี้เฮ้ยกูเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้โอ้โหซอมบี้เสียงบอก เออนี่แหละ อันนี้อะไรวะเนี่ย เปิดมาก็ยิงเลยเปิดมาก็ยิงเลย เว้ยอะไรอ่ะเว้ยเอ้ย อะไรวะนั่นอะไรวะนั่นอยู่ไหนไม่ทราบ เย้เชี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย เออเข้ามา นี่ยิงตูดเลยยิงตูดยิงตูดเลยไง โอ้ย วางวางวาง 何
何？
โดนได้ไหม เออ ไหน ตายแล้วค่ะ นี่เกมจบ อันนี้น่าสนจำลองกองกำลังพิเศษน่าลองไหม เอาละพักเรื่องวุ่นๆมาเจอเรื่องที่วุ่นน้อยลงดีกว่า อันเนี้ยมาละ โอ้ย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 ปุ่มยิงทำไมอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยโหโยกโยกโยกโอ้ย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 โยกโยกเกมโยกเกมโคตรไวเลย เกมแบบ โคตรจะแบบ มึนเลยเกมมึนมาก ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดน ยิงไม่โดนยิงไม่โดน เออเริ่มโดนแล้ว ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน เก็บปืนอะไรวะนั่น อ้าวนั่นมันเพื่อนนี่หว่า กูก็ว่าอยู่ทำไมเรืองแสงเพื่อนเองเอ้าเกมบั๊ก เอ้าเกมบั๊ก โหลดใหม่เลย เอ้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่ถือปืนอีกรอบมา อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า แกอยู่ไหน ยิงแม่งยิงตัวประกันแม่งเลย มาเวลและ DC ซูเปอร์ฮีโร่ เอ้าสองค่ายนี้มารวมตัวกันตอนไหนเนี่ย ไหนดูสิมีอะไรวางฮะวางระเบิดนี่คืออะไรวางระเบิด <laughs> สไปเดอร์แมนเลย โอ้ ชื่อคือสไปเดอร์แมนอะ <laughs> ทำไมตึกมันช่าง คนในเมืองนี้ สงสัยบริโภคแก้วมากเกินไปโอ้กระจกเต็มเลย ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว นี่อะไรเนี่ย ปิ้ว เฮ้ยไอรอนแมนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาวะโชโชโชโอ้โห ปิ้ว ปิ้วปิ้ว กูติดอะไรเฮ้ย ว้าซุปเปอร์ฮีโร่กำลังตีกัน ใจเย็นรอก่อนกำลังไปอึบอึบอึบก็เลยเร็วรอกูกัน พี่การรอก่อน อันนี้จะถึงไหมเนี่ย อ้าวโซจ้าต่อยได้เลยเนี่ย มาดิโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจร โอ้อ้าวตาย โจ๊กเกอร์แล้วเนี่ยนี่ถ้าเราจะหาอะไรกินเกรียนหรือว่าใครเกรียนอะไรกันเนี่ยเราต้องมาที่นี่เว้ย Blue Cavian อะไรคือ Blue Cavian วะ Blue Cavian ก็คือ นั่นแหละใครเคยเล่นกันจะรู้ หมุนตัวรอบกูทำแปะเลยเนี่ย Blue Cavian เอ้าแล้วตัวละครเอ้าแล้วตัวละครกูหายไปไหนเนี่ย ใครทำอะไรใครทำอะไรตัวละครกู นี่ผู้หญิงอะไรกันวะผู้หญิง อะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นสีเนี่ย มันไม่ใช่สีแบบ อันน่ะ อะไรวะมา ได้ละ กูได้ละเอ้ยสีขาวดีกว่า ผมใช้กันวะนี่ตกตามไหม ได้ดูดีดูดีส่งตายเลยดูดี เนี่ยเอาใช่ เชี่ยนี่กูแต่งอะไรเนี่ย เออหนูสวยไหมคะ ไม่เอาเราไม่ควรเว้ยเราไม่ควรแต่ไอ้ เอาไหนดี เอาเต่าก็ได้ ดีนะน่ารักละ นี่ทุกคน ว้า อย่างสวยเป็นไง หนูสวยไหมคะ ว้า ไปหาผู้สาวคนอื่นดีกว่ามา ดูดี นี่สไตล์อุ้ยไปหาตานี้ที่ไหนอยากได้จังยังไงเอ้ยนี่ไง เราเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไรดี เป็นครูแล้วครับครูเนี่ยผมเป็นครูเป็นไง I'm a teacher 20 คนไอ้ โดเนทอุ้ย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  โอ้ โคตรซิ่งเลยพี่ เฮ้ย โอ้ย แก๊สแก๊สแก๊ส โอ้คลานแบบ กูกำลังเดิน เป็นไรเฮ้ยเราอยู่ในโหมด map เอ้ยเราอยู่ใน map นี้เราต้องมีบ้านสิใช่ไหมถ้าไม่มีบ้านเราจะอยู่ยังไงวะนี่อะไร เนี่ยบ้านกูไม่ใช่ เราต้องไปหาบ้านเลยเราเป็นครูเราก็ต้องมีบ้านสิวะ แต่ที่สร้างบ้านอยู่ไหนวะบ้านนี่ บ้านตรงนี้แหละนะครับโห ทำไมนี่บ้านใครเนี่ย โหบ้านคุณยีว่าคุณยีว่าโอ้โห มันคือปิตยานเนี่ย เฮียน่ากลัวว่ะคุณยีว่า นี่ใครเนี่ย นะครับเรามาบ้านเราดีกว่าบ้านเราดูสิว่าบ้านเราจะเป็นบ้านหลังไหน เนี่ย เฮียบ้านใครเด็กคิดดูดิเป็น จรวดอวกาศเฮียเฮ้ยนี่ไง เราเป็นบ้านหลังเล็กๆกับสไตล์แบบ คนพักติ้งพักแคมป์อะไร อ้าว คุณตำรวจอ้าว แต่อาชีพเป็นนักเต้นบัลเล่ต์โอ้ย อุ้ยยังสวย
Wow.
บ้านโคตรจะแบบสุดติ่งอะโคตรเข้าเลยโคตรเข้ากับเสื้อผ้าเลย หนูมีดาบนะคะใครเข้ามาโดนจ้วงนะคะ อย่าว่าแต่ปืนเลยค่ะมีเหมือนกันนะโป้งโป้งเลยตอนกระสุนแบบ โป้งโป้งมึงยิงออกมาได้ยังไงอ่ะมึงอยู่มาตรงไหนเนี่ย <gasps> เมื่อเด็กนักเรียนผมไม่ยอมเรียน ไปไหนไปไหนกลับมานี่ โรงเรียนอยู่ไหนวะ นี่มาเลยนี่ <laughs> นักเรียนจะไปไหนครูจะตามไปทุกที่ นี่อะไรเครื่องบินเหรอ ทำไมเครื่องบินมันเบี้ยวทำไมเครื่องบินมันคือทรงไม่สมประกอบอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกันนะครับผมยิงเครื่องไว้แม่งโป้งเงี้ยโป้ง รีแม็กด้วยเอาโป้งโป้งโป้งแม็กแถมให้ด้วย โหมินิมอลมาก นี่นั่ง เหมือนคนอุ้มทุบอะอุ้มทุบพอบโอเค ไปแบบต่อไป โอ้โห อันนี้กูเหรอเนี่ยอัดเกมเลยเอีย โอ้ย เดี๋ยวตัวละครกูเป็นผู้หญิง สวัสดีค่ะหนูกำลังจะมาต่อยสควิดเกมโอ้โหเกมแบบตัวใหญ่เจาะเจาะตายตาย มาดิเจาะ1,100 1,200 นี่สตมะ กล้ามผมแน่นเลย ก็คือกล้ามเนื้อกูเหมือนแบบ ถ้ามันมาตะปุบตะปอบอย่างนี้ level up อ้าว อ๋อเป็นการ rebirth โอ้โห แฮกกี้นอร์มอลมาเลย มา โอ้มาแล้ว เพื่อน ให้เราได้ต่อยบ้างโอ้ เพื่อนกู โอ้ ช้าเลย ไม่เคยถึงบอสเลยนี่หรอ เฮ้ย auto trade อ๋อ auto train เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอาว่ะเกมนี้เป็นเกม auto ว่ะอะไรใช้สี อะไรวะน่ะ player อ๋อ the server is starting อ่ะเดี๋ยวผม AFK ไว้ตัวนี้สักพักนึงแล้วกันนะค่อยกลับมา โอเคผมทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วอ่ะนะเดี๋ยวดูสิ ทำอะไรได้บ้างละ อัพเวลได้ครับกระเป๋า อันนี้ได้ด้วย shop ครับ อะไรอีกไม่รู้ครับ VIP เฮ้ย นี่ก็ต้องอัพเวลเรื่อยๆนะเนี่ย rebirth ได้ไหม กล้ามกำลังแน่นเลยโอ้ย rebirth เลยจัดไป โหเพื่อนแม่งเกาะเพชรแล้ว โหอีกสักพักเป็น netherite โอ้ย ทำไมกูเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรไม่รู้ครับอ่านได้อย่างเดียว มีฟรี ครับผมของฟรีมีแค่นี้แหละ โอ้ 100เอาไปทำอะไรได้วะแล้วมีน้องไก่หนึ่งอัน อันนี้อะไรเคลเลส อะไรคือเคลเลสนะอ่านถูกหรือเปล่าวะเนี่ย คืออะไรไม่รู้ครับ แต่ผมไม่สนผมจะแตกสล็อต สล็อต นี่คืออะไร เฮ้ย เอ้ยที่ใหม่อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน โอ้ย summon ว่ะอะไรคือ summon วะเอา summon นี่คืออะไรซูเปอร์แมนไหมอุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ย Roblox มาทำได้ขนาดนี้เลยก็มีตั๋วอยู่อันหนึ่งครับสุ่มไปเลยหนึ่งฟรีคืออะไรไม่รู้ครับ โอ้สีม่วง <laughs> เฮ้ยทีเดียวได้เลยเหรอ โอ้ summon again ไม่เอาครับอุ้ยได้ไซตามะมา เฮ้ยไซตามะ skin เหรอ นี่อะไรโอ้โห เอ๊ะไม่มีเสื้อเกราะนี่เหรอ แล้ว skin อ๋อ มี skin สามารถ equip ได้ว่าเราจะใช้ใส่ใช้ skin อะไร skin สูงสุดของเราก็ไม่ใช่ skin สูงสุดก็คือตัวสีแดง โหน่ากลัวเลยนะสีแดง ผมคิดว่าอันนี้ อิวโอ้ โอ้ยอันนี้เหมือนซากศพเลยอ่ะ อิวอิวอิวว่าผมชอบแบบเรียบมากกว่า แบบเนี้ยมันดูเหมือนเป็นคนมากกว่า เอาอันนี้แล้วกัน equip เปิดได้ไซตามะนี่คืออะไร นี่อ๋อ skill ให้ dealing 70% damage of your ATK to enemy ของตัวทีผมแปลไม่ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ buff damage การต่อยเพิ่มขึ้น 70% มั้ง อะไรอ่ะ <laughs> ผู้ช่วยเหรอ เอ้ย อ๋อ มันเป็นคนมาช่วยอย่างเงี้ย ใช้ได้แต่ไม่สนครับ มา AFK ต่อ Race Craft คืออะไรต่อยเร็วเหรอ มาดูวิธีการต่อยครับ โจะ โจะ โจะต่อยช้าๆเนาะ นี่แล้วก็มีผู้ช่วยเพิ่มไปคนหนึ่งครับโอเค ต่อยแป๊บเดียวตาย ไซตามะต่อยทีเดียวไม่ตายเกมนี้ ไซตามะปิดจ็อบเป็นไง stand อ่ะ stand กูเอง ไซตามะมารับกูมา บอส บอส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 เออ เพื่อนมันดูเลยกูก็ต้องมันดูเลยเหมือนกัน อือ yes ชนะแล้วครับ โอเคก็สวัสดีแล้ว โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับผมก่อนที่ หิวครับก่อนที่ลำไส้ผมจะพันกันมั่วกว่านี้ ในวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆตัวนี้นะครับผม โอเค see you again next time. I love you bro.